เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kk siraphatsorn เราไม่ได้มาสอนแต่เรามาพูดให้ฟังนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ อยู่ในตระกูลของ Xiaomi นะคะ ซึ่งสามารถที่จะดูดบริเวณของเตียงนอน หรือว่าโซฟา หรือว่าในรถยนต์ได้นะคะ ซึ่งเขามีชื่อว่า Jimmy jv หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ เป็น Anti Mist Vacuum Cleaner นะคะ ลักษณะหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะคะ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยตัวอะไหล่เปลี่ยนนะคะ ซึ่งเป็นไส้กรองของตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ภายในค่ะก็จะมีตัวของเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะค่อนข้างเล็กนะคะ เหมือนดังภาพเลยค่ะนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือความถี่ในการตบฝุ่นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งต่อนาทีค่ะ ความจุของถังนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ลิตรค่ะ กำลังไฟนะคะ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราเปิดค่ะ ก็คือเราจะหมุนล็อกไปตรงที่ปลดล็อกนะคะ ซึ่งนี่คือตัวไส้กรองตัวนี้เนี่ยโดนน้ำไม่ได้นะคะ แต่ว่าด้านในค่ะ สามารถที่จะเทออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดโดนน้ำได้นะคะ เมื่อเราประกอบกลับเข้าไปใหม่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็หมุนให้ลงล็อกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะ มันจะมีรูปอยู่นะคะ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็คือแค่กดปุ่มใช้งานก็สามารถที่จะเอ่อทำงานได้แล้วนะคะ ด้านหลังค่ะจะมีรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างนึงคือสายไฟค่ะ จะมีความยาว ห้า เมตรนะคะ ซึ่งตัวปลั๊กค่ะ สามารถที่จะเสียบกับปลั๊กของไทยได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ปลั๊กแปลงนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ จะมีแสงค่ะ เป็นแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามาเปิดเครื่องทำงานกันเลยนะคะ เมื่อแสงสีฟ้านี้ขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าเครื่องเปิดทำงานแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะถูไปยังบริเวณที่เราต้องการจะทำความสะอาดค่ะ ตัวอย่างนะคะ นี่จะถูไปบนเตียงนอนค่ะ ซึ่งถูผ่านผ้าเลยนะคะ ก็ถูไปถูมาค่ะ ก็จะมีการดูดของฝุ่นนะคะ ดักจับเข้าไปยังกระเปาะตรงบริเวณตรงกลางค่ะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เราได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว แล้วก็ใช้งานง่ายเลยนะคะ เหมือนที่เขาเคลมไว้ค่ะว่าความจุถังอยู่ที่ ศูนย์ จุดสี่ ลิตรนะคะ โดยกำลังไฟอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็แค่แกะเอาไปทำความสะอาดนะคะ ราคาของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้แจ้งเตือนกันเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ คลิปวิดีโอหน้าเราจะรีวิวเรื่องอะไร หรือจะพาคุณไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย